เล่มแรกที่จะแนะนำกันในวันนี้นะคะ มาเปิดโลกการอ่านให้กับวัยซนกันบ้างค่ะ กับหนังสือการ์ตูนความรู้ประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์โลกมหาสนุกค่ะ ซึ่งเล่มนี้เขาจะชวนหนูๆน้องๆมาเรียนรู้อารยธรรมกรีกและโรมันกันค่ะ เปิดอารยธรรมกรีกโรมันในรูปแบบของการ์ตูนความรู้ที่มีภาพสวยงามสีสีตลอดทั้งเล่ม อ่านง่ายได้สาระครบถ้วน เด็กจะได้เรียนรู้เรื่องราวตั้งแต่ 500 ปีก่อนคริสตศักราช เริ่มต้นด้วยสงครามกรีกเปอร์เซีย ที่ผู้อ่านจะไม่เชื่อว่าจุดกำเนิดของการวิ่งมาราธอนในปัจจุบันมาจากสงครามนี้เรียนรู้ความเป็นอยู่ของชาวกรีกโบราณ วัฒนธรรมการค้า การปกครองของชาวกรีก ที่นอกจากจะเป็นผู้คิดค้นหลักปรัชญาแล้ว ยังเป็นชนชาติที่ชื่นชอบกีฬาเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของการแข่งขันโอลิมปิกที่จัดขึ้นทุกๆ 4 ปี เด็กๆจะได้รู้จักกษัตริย์ผู้เป็นตำนานอย่างอเล็กซานเดอร์มหาราช ตั้งแต่กำเนิดจนสิ้นพระชนม์ บทต่อมาก็จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์สำคัญของจักรวรรดิโรมัน ทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญอย่างจูเลียสซีซ่า และพระนางคลีโอพัตรา ไปจนถึงเหตุการณ์กำเนิดของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์และบทสุดท้ายหนังสือได้บอกเล่าเหตุการณ์สำคัญของจักรวรรดินีโร ผู้สั่งเผากรุงโรม และกดขี่ชาวคริสต์ เป็นยุคที่เรียกได้ว่าเป็นภัยพิบัติของศาสนาคริสต์อย่างแท้จริง ท้ายเล่มนอกจากความรู้เรื่องการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันแล้ว ยังมีตารางสรุปเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไว้ให้เด็กๆได้ทำความเข้าใจอย่างละเอียดอีกด้วยค่ะ